สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอนุชิต อยู่จันทร์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนด่านสิงขร จะมาตอบคำถาม เรื่องโรคที่ควรรู้ โรคที่ติดต่อหมายถึง โรคที่เกิดจากเชื้อโรคใดชนิดหนึ่ง เช่น แบคทีเรีย เชื้อรา เป็นต้น
เริ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเขมนิจ เตี่ยวบุตร จะมาตอบคำถามวิชาสุขศึกษา ข้อที่สามที่ครูถามว่าโรคโควิด สองพันสิบเก้า เป็นโรคติดต่อ เพราะอะไร เพราะเป็นโรคที่ติดเชื้อไวรัสที่เป็นสาเหตุของโรคทั้งในคนและสัตว์ ขอบคุณค่ะ
ใช้แรง เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายที่กล้ามเนื้อได้ออกแรงเมื่อเคลื่อนไหวร่างกายลักษณะต่าง ๆ เช่น การทุ่ม การ